ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณคิดว่าตัวเองโชคดีหรือโชคร้ายครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน ช่วงนี้นะฮะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีคำถามคล้ายๆกับที่ผมถามไปนะฮะว่าไม่รู้ว่าตัวของเราเองเนี่ยมันโชคดีหรือว่ามันโชคร้ายกันแน่ เพราะตอนนี้นะฮะบางวันเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเราช่างโชคดีเหลือเกินที่ยังไม่ติดโควิดนะฮะเรายังปกติดีอยู่ยังไม่ต้องไปแย่งกันหาเตียงนะฮะในโรงพยาบาลสนามต่างๆนะครับ แต่ว่าบางทีก็รู้สึกว่าโอ้โหชีวิตแบบนี้เนี่ยมันเหมือนโชคร้ายเหมือนกันเพราะว่ามันต้องกักตัวนะฮะทำอะไรก็ไม่สะดวกเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีความกังวลหลายๆอย่างเลยนะฮะว่าหนึ่งคือเราติดหรือยังนะครับอันที่สองก็คือว่าจะทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่สะดวกนะฮะจะทำงานก็ไม่สะดวกต้อง work from home นะครับหรือว่าใครที่ทำธุรกิจต่างๆเนี่ยลูกค้าก็หดหายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งมันก็อดกลุ้มใจไม่ได้นะครับต้องเรียกว่าบางจังหวะมันต้องยิ้มทั้งน้ำตานะฮะนอกจากในสถานการณ์โควิดตอนนี้แล้วนะฮะผมเชื่อว่า น่าจะยังมีอีกหลายเหตุการณ์ในชีวิตของพวกเราเลยนะฮะที่บางครั้งเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องดีหรือว่ามันเป็นเรื่องร้ายกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมเลยอยากจะมาชวนฟังนิทานเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งเผอิญเผอิญว่าผมเนี่ยได้ไปเจอนิทานเรื่องนี้มาจากสองแหล่งพร้อมๆกันเลยนะฮะโดยที่แรกนะฮะที่ผมไปค้นพบเรื่องนี้เนี่ยก็คือมาจากหนังสือของพี่โจธนาเทียนอัจฉริยะนั่นเองที่ชื่อว่าล้มลุกเรียนรู้นะครับส่วนที่ที่สองที่ผมได้ไปฟังมานะฮะคือจากหลักสูตรของ Life University นะครับเอ่อหลักสูตรที่ผมไปเรียนเนี่ยเป็นหลักสูตรของการที่เราจะเป็น leadership ได้ยังไงนะฮะก็มีพูดถึงเรื่องนี้อีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเรื่องนี้มันต้อง popular มากๆนะฮะเพราะว่ามันได้รับการพูดถึงเนี่ยจากสองแหล่งในเวลาใกล้เคียงกันเลยนะครับว่าแล้วก็เลยอยากที่จะเอามาเล่าให้ทุกๆคนเนี่ยได้ฟังนะฮะแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องราวนี้ไปพร้อมกับผมด้วยเหมือนกันส่วนเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ นิทานที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะฮะเขาบอกว่ามันเป็นนิทานจีนนะครับสอนแง่คิดซึ่งมีชื่อว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะครับแต่ว่าผมไปขุดคุยเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงนะฮะว่ามันมีชื่อด้วยนะฮะว่าเท่าไส้เสียม้าสำหรับใครนะฮะที่ชอบอ่านนิยายจีนนะฮะหรือว่าชอบอ่านนิทานที่ให้ข้อคิดอาจจะเคยผ่านหูนิทานเรื่องนี้มาแล้วสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่เคยฟังนะฮะลองมาฟังไปพร้อมกันดีกว่านะครับ สำหรับเรื่องราวนะฮะในนิทานเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีชายชราอยู่คนนึงนะฮะซึ่งตัวของเขาเนี่ยทำงานหนักมาตลอดทั้งชีวิตเลยนะครับแต่เขานั้นนะฮะก็นับได้ว่าเป็นผู้ที่เพียบพร้อมนะฮะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีลูกชายหนึ่งคนนะฮะซึ่งเป็นลูกชายที่กตัญญูนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีม้านะฮะซึ่งเป็นม้าพันธุ์ดีร่างกายกำยำอยู่หนึ่งตัวโดยที่ม้าตัวนี้เขาเลี้ยงมานานแล้วนะฮะแล้วก็สามารถที่จะช่วยทำงานทุกอย่างได้หมดเลยนะฮะทั้ง ใช้เป็นพาหนะในการเดินทางนะฮะใช้ขนของหรือแม้กระทั่งเอาไปใช้ทำไร่ไถนานะครับก็สามารถที่จะทำได้ด้วย เพื่อนบ้านของเขาเนี่ยต่างก็ชื่นชมนะฮะที่ชายชราคนนี้มีทุกอย่างพร้อมสรรพหมดเลยนะครับ อยู่มาวันนึงนะฮะจู่ๆเนี่ยม้าที่แสนจะรู้ใจตัวนี้นะครับแล้วก็ทำงานได้สารพัดอย่างเนี่ยอยู่ๆก็หายไปจากคอกของชายชราซึ่งตอนนั้นนะฮะเมื่อม้าหายไปเนี่ยชายชราก็เลยไม่เหลือม้าเลยสักตัวเดียวนะครับ เพื่อนบ้านของเขานะฮะพอรู้ข่าวว่าม้าหายไปนะครับก็ตามประสาเพื่อนบ้านที่แสนดีนะฮะก็เดินมาหาชายชรานะครับแล้วก็บอกว่าโอ้โห ท่านเนี่ยน่าสงสารจริงๆเลยช่างโชคร้ายเหลือเกินอยู่ดีๆม้าก็มาหายไปแบบนี้ ชายชราพอได้ยินนะฮะก็บอกว่า แล้วท่านรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเรื่องโชคร้าย จะโชคดีหรือโชคร้ายเดี๋ยวก็รู้ หลังจากม้าหายไปหนึ่งสัปดาห์นะครับอยู่ๆม้าของชายชราเนี่ยก็กลับมาแต่ว่ามันไม่ได้กลับมาตัวเดียวนะฮะมันพาเพื่อนม้าที่เป็นม้าป่าเนี่ยกลับมาพร้อมกันอีกถึงสิบสองตัว ทีนี้นะฮะอยู่ๆชายชราเนี่ยก็กลายเป็นว่าจากม้าหนึ่งตัวกลายเป็นม้าสิบสามตัวพอเพื่อนบ้านที่แสนดีรู้เรื่องนะฮะลองเดาไหมฮะเพื่อนบ้านที่แสนดีก็เดินมาบอกว่าโอ้โห คุณชายชราท่านช่างโชคดีเหลือเกินที่อยู่ๆเนี่ยก็ได้ม้าเพิ่มมาเป็นสิบสามตัวชายชราก็เลยบอกกับเพื่อนบ้านกลับไปนะครับว่า แล้วท่านรู้ได้ยังไงว่านี่คือโชคดีจะโชคร้ายหรือโชคดีเดี๋ยวก็รู้ สองเดือนต่อมานะฮะ ลูกชายของชายชรานะครับก็พยายามที่จะฝึกม้านะฮะพยายามที่จะขี่ม้าที่เป็นม้าป่าเนี่ยนะครับเพื่อที่จะปราบพยศมันแล้วอยู่ๆนะฮะม้าเนี่ยมันก็พยศนะฮะแล้วมันก็สะบัดลูกชายของชายชราเนี่ยตกลงจากหลังม้า ปรากฏว่าชายหนุ่มนะฮะก็เลยขาหักนะครับแล้วก็พิการนะฮะปรากฏว่าพอเพื่อนบ้านรู้ข่าวนะฮะก็เดินมานะครับแล้วก็มาแสดงความเสียใจแล้วก็มาบอกว่าโอ้โห ท่านเนี่ยโชคร้ายเสียจริงๆเลยนะครับ ชายชราก็เลยถามเพื่อนบ้านกลับไปด้วยประโยคเดิมนะฮะว่าแล้วท่านรู้ได้ยังไงว่าสิ่งนี้คือโชคร้ายจะโชคร้ายหรือโชคดีใครเล่าจะรู้ เวลาผ่านไปอีกไม่กี่เดือนนะฮะอยู่ๆนะก็มีการประกาศเกณฑ์กำลังพลคนหนุ่มนะครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นทหารนะฮะแล้วก็ไปรบกับข้าศึกซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางหน่วยงานราชการเนี่ยเขาก็เข้ามาที่หมู่บ้านนะฮะแล้วก็มาเกณฑ์ผู้ชายไปหมดเลยนะครับจนกระทั่งนะฮะมาพบกับลูกชายของชายชราก็ปรากฏว่าเห็นว่าขาหักอยู่นะครับ ลูกชายของชายชราเนี่ยก็เลยไม่ถูกเกณฑ์ไปรบนะฮะนั่นทำให้เพื่อนบ้านของเขานะฮะก็กลับมาพูดอีกว่าโอ้โหนี่โชคดีจริงๆที่ลูกชายเนี่ยไม่ถูกเกณฑ์ทหารไปนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวนะฮะจบลงแต่เพียงเท่านั้นนะฮะเป็นเรื่องของชายชรานะครับกับ เพื่อนบ้านนะฮะที่คอยมาถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ โดยที่นิทานเรื่องนี้นะฮะพอเราฟังไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาสอนให้รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเราไม่มีทางรู้เลยนะฮะว่าเหตุการณ์ไหนเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเราโชคดีหรือว่าเหตุการณ์ไหนเนี่ยที่เป็นเหตุการณ์ที่เราจะเรียกได้ว่าโชคร้ายอย่างแท้จริง ซึ่งพอลองฟังนิทานเรื่องนี้แล้วนะฮะเราก็กลับมามองหลายๆเรื่องในชีวิตของเรานะครับว่าหลายครั้งที่เราคิดว่าโอ้โหทำไมเราช่างโชคร้ายทำไมเราต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับแต่พอวันนี้เราผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ครับแล้วลองมองย้อนกลับไปเนี่ยปรากฏว่าเราอาจจะรู้สึกขอบคุณเหตุการณ์นั้นๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะฮะอย่างตัวผมเองเนี่ยบางครั้งเราเคยเจอความรักที่ไม่ดีมานะครับแล้วก็เราอกหักนะฮะเราร้องไห้เสียใจแต่ว่าจนวันนี้นะฮะเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเราอาจจะต้องขอบคุณเหตุการณ์นั้นที่มันทำให้เราเนี่ยได้เข้มแข็งขึ้นมันทำให้เรามีภูมิต้านทานขึ้นแล้วก็สุดท้ายมันทำให้เราได้มาเจอคนดีๆที่เราเนี่ยได้รู้จักอยู่ในปัจจุบัน หรือบางคนนะฮะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายจากการที่โดนโกงเงินนะครับหรือว่าธุรกิจเนี่ยประสบปัญหาแต่ว่าสุดท้ายแล้ววันหนึ่งหากมองย้อนกลับมาครับเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหถ้าวันนั้นเนี่ยเขาไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้นมาเขาอาจจะไม่มีภูมิต้านทานเขาอาจจะไม่รู้วิธีในการแก้ปัญหาเพราะว่าวันนี้เนี่ยพอเขามีภูมิต้านทานนะฮะเขารู้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะลดความเสี่ยงที่มันอาจจะยิ่งใหญ่ขึ้นในอนาคตก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าวันนี้ใครหลายๆคนเนี่ยกำลังเฝ้าโทษเหตุการณ์ต่างๆนะฮะว่าเหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยมันช่างรุนแรงมันช่างโหดร้ายนะฮะมันช่างเป็นเรื่องโชคร้ายสำหรับใครต่อใครก็ตามนะครับอยากจะให้ลองมองแง่มุมดีๆนะฮะแล้วก็คิดซะว่าในทุกเรื่องนะฮะในเสียมีดีนะครับในดีมีเสียทุกเรื่องเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนจากข้อเสียกลายเป็นข้อดีได้ถ้าเกิดว่าเรารู้จักที่จะเลือกมุมในการมองหรือว่าเลือกสิ่งที่เราจะสามารถเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นๆไปได้ หวังว่าเรื่องราวของเท่าไส้ในวันนี้นะฮะที่เสียม้านะฮะแล้วก็มีลูกชายที่เสียขาไปนะครับจะเป็นหนึ่งในอุทาหรณ์นะฮะหรือว่าอุปมาอุปไมยให้เราเนี่ยเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา หวังว่าทุกคนนะฮะจะสามารถที่จะเปลี่ยนวันร้ายๆนะฮะให้กลายเป็นวันดีๆได้ด้วยกำลังใจแล้วก็ด้วยทัศนคติของเราเอง และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า The hard work puts you where the good luck can find you การทำงานหนักนะฮะมันจะจัดที่จัดทางให้เราไปอยู่ณตำแหน่งที่โชคดีๆมันจะหาเราเจอในที่สุดครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดี ครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.